นี่คือไอ้โง่ขวางคลองนะครับ ไอ้โง่ ไอ้โง่นะครับ เป็นกับดักปลาชนิดที่แบบ กรมประมงเห็นไม่ได้นะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ไอ้โง่นะครับ เข้าทุกอย่างที่ขวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงู เป็นเหี้ย เป็นปลา เป็นหอยนะครับ เข้าหมดนะครับ กบ เขียด คางคก จระเข้ก็ยังเข้าได้นะครับ มาตี 1 กว่า